ข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎก สี่สิบสี่ การค้าขายห้าอย่างที่อุบาสกไม่ควรทำ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การค้าขายห้าอย่างเหล่านี้ อันอุบาสกไม่ควรทำ คือ หนึ่ง สัตถวนิชชา การค้าขายสัตรา สอง สัตตวนิชชา การค้าขายสิ่งมีชีวิต ข้อนี้อรรถกถาอธิบายว่าหมายถึงการค้ามนุษย์ สาม มังสวนิชชา การค้าขายเนื้อสัตว์ อรรถกถาว่าหมายถึงเลี้ยงสัตว์ประเภทใช้ฆ่ากินเนื้อไว้ขาย สี่ มัชฌวนิชชา การค้าขายน้ำเมา ห้า วิสวนิชชา การค้าขายยาพิษ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การค้าห้าอย่างเหล่านี้แล อันอุบาสกไม่ควรทำ สี่สิบห้า คนพูดมากมีโทษห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โทษห้าประการเหล่านี้ ในบุคคลผู้พูดมาก คือ หนึ่ง ย่อมพูดปด สอง ย่อมพูดส่อเสียด คือยุให้แตกร้าวกัน สาม ย่อมพูดคำหยาบ สี่ ย่อมพูดเพ้อเจ้อ ห้า สิ้นชีวิตแล้ว ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โทษห้าประการเหล่านี้แล ในบุคคลผู้พูดมาก สำหรับวินิบาตในที่นี้แปลว่าความล่มจมตกต่ำ สี่สิบหก คนพูดด้วยปัญญามีอานิสงส์ห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ห้าประการเหล่านี้ในบุคคลผู้พูดด้วยปัญญา คือ หนึ่ง ไม่พูดปด สอง ไม่พูดส่อเสียด สาม ไม่พูดคำหยาบ สี่ ไม่พูดเพ้อเจ้อ ห้า สิ้นชีวิตแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ห้าประการเหล่านี้แล ในบุคคลผู้พูดด้วยปัญญา ข้อความจากปัญจกานิบาตอังคุตระนิกาย สี่สิบเจ็ด โทษของความไม่อดทนห้าประการ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายโทษห้าประการของความไม่อดทนเหล่านี้คือ หนึ่ง ไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจของคนมาก สอง มากไปด้วยเวร สาม มากไปด้วยโทษ สี่ หลงถึงแก่ความตาย ห้า สิ้นชีวิตแล้วย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายโทษของความไม่อดทนห้าประการเหล่านี้แล ข้อความจากปัญจกานิบาตอังคุตระนิกาย สี่สิบแปด อานิสงส์ของความอดทนห้าประการ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอานิสงส์ของความอดทนห้าประการเหล่านี้คือ หนึ่ง เป็นที่รักเป็นที่พอใจของคนมาก สอง ไม่มากไปด้วยเวร สาม ไม่มากไปด้วยโทษ สี่ ไม่หลงถึงแก่ความตาย ห้า สิ้นชีวิตแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอานิสงส์ของความอดทนห้าประการเหล่านี้แล ข้อความจากปัญจกานิบาตอังคุตระนิกาย สี่สิบเก้า อานิสงส์ในการฟังธรรมห้าประการ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอานิสงส์ในการฟังธรรมห้าประการเหล่านี้คือ หนึ่ง ย่อมได้ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟัง สอง สิ่งที่ได้ฟังแล้วย่อมชัดเจนขึ้น สาม บรรเทาความสงสัยเสียได้ สี่ ทำความเห็นให้ตรงได้ ห้า จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ในการฟังธรรมห้าประการเหล่านี้แล ข้อความจากปัญจกานิบาตอังคุตระนิกาย ห้าสิบ อานิสงส์ของข้าวยาคูห้าประการ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอานิสงส์ของข้าวยาคูห้าประการเหล่านี้คือ หนึ่ง บรรเทาความหิว สอง บรรเทาความกระหาย สาม ลมเดินสะดวก สี่ ชำระลำไส้ ห้า ทำอาหารที่ยังไม่ย่อยที่เหลือให้สุก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอานิสงส์ของข้าวยาคูห้าประการเหล่านี้แล ข้อความจากปัญจกานิบาตอังคุตระนิกาย ห้าสิบเอ็ด โทษในการไม่เคี้ยวไม้สีฟันห้าประการ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โทษในการไม่เคี้ยวไม้สีฟันห้าประการเหล่านี้คือ หนึ่ง สายตาไม่ดี สอง ปากมีกลิ่นเหม็น สาม ประสาทรับรสไม่หมดจด สี่ ดีและเสมหะรึงรัดอาหาร ห้า รับประทานอาหารไม่มีรส ข้อนี้แปลตามตัวว่าอาหารของผู้นั้นไม่ทำความพอใจให้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โทษในการไม่เคี้ยวไม้สีฟันห้าประการเหล่านี้แล ข้อความจากปัญจกนิบาตอังคุตระนิกาย ห้าสิบสอง อานิสงส์ในการเคี้ยวไม้สีฟันห้าประการ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ในการเคี้ยวไม้สีฟันห้าประการเหล่านี้คือ หนึ่ง สายตาดี สอง ปากไม่มีกลิ่นเหม็น สาม ประสาทรับรสหมดจด สี่ ดีและเสมหะไม่รึงรัดอาหาร ห้า รับประทานอาหารมีรส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ในการเคี้ยวไม้สีฟันห้าประการเหล่านี้แล ห้าสิบสาม โทษในการกล่าวธรรมหรือธรรมะด้วยเสียงขับอันยาวของภิกษุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โทษห้าประการเหล่านี้ของภิกษุผู้กล่าวธรรมด้วยเสียงขับอันยาว คือ หนึ่ง ตนเองก็ติดในเสียงนั้น สอง ผู้อื่นก็ติดในเสียงนั้น สาม คฤหบดีทั้งหลายจะยกโทษว่าสมณะสักยบุตรเหล่านี้ขับร้องเหมือนพวกตน สี่ เมื่อติดใจการทอดเสียง สมาธิก็ทำลาย ห้า ประชุมชนหรือภิกษุในภายหลังจะถือเป็นแบบอย่าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โทษของภิกษุผู้กล่าวธรรมด้วยเสียงขับอันยาวห้าประการเหล่านี้แล ข้อความจากปัญจกนิบาตอังคุตระนิกาย ห้าสิบสี่ โทษของผู้หลับโดยไม่มีสติสัมปชัญญะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โทษห้าประการเหล่านี้ของผู้หลงลืมสติ ผู้ไม่มีสัมปชัญญะก้าวลงสู่ความหลับ คือ หนึ่ง หลับเป็นทุกข์ สอง ตื่นเป็นทุกข์ สาม ฝันร้าย สี่ เทวดาไม่รักษา ห้า น้ำอสุจิเคลื่อน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายโทษของผู้หลงลืมสติผู้ไม่มีสัมปชัญญะก้าวลงสู่ความหลับห้าประการเหล่านี้แล ห้าสิบห้า อานิสงส์ของผู้หลับโดยมีสติสัมปชัญญะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอานิสงส์ห้าประการเหล่านี้ของผู้ตั้งสติมีสัมปชัญญะก้าวลงสู่ความหลับคือ หนึ่ง หลับเป็นสุข สอง ตื่นเป็นสุข สาม ไม่ฝันร้าย สี่ เทวดารักษา ห้า น้ำอสุจิไม่เคลื่อน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ของผู้ตั้งสติมีสัมปชัญญะ ก้าวลงสู่ความหลับห้าประการเหล่านี้แล ห้าสิบหก อกุศลราศีหรือกองแห่งอกุศล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อกล่าวว่าอกุศลราศีหรือกองแห่งอกุศล เมื่อกล่าวให้ชอบก็ควรกล่าวถึงนิวรณ์ห้าอย่าง นิวรณ์ห้าอย่างล้วนเป็นอกุศลราศี คือ หนึ่ง กามฉันท์หรือกามฉันทะความพอใจในกาม สอง พยาบาทความคิดปองร้าย สาม ถีนมิทะความหดหู่ง่วงงุน สี่ อุทธัจจะกุกกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ห้า วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อกล่าวว่าอกุศลราศีหรือกองแห่งอกุศล เมื่อกล่าวให้ชอบ ก็ควรกล่าวถึงนิวรณ์ห้าอย่าง นิวรณ์ห้าอย่าง ล้วนเป็นอกุศลราศี ห้าสิบเจ็ด ผู้บวชเมื่อแก่ที่มีคุณธรรมหาได้ยาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้บวชเมื่อแก่ที่ประกอบด้วยธรรมห้าอย่างหาได้ยาก คือ หนึ่ง ผู้บวชเมื่อแก่ที่ละเอียดอ่อนหาได้ยาก สอง ผู้บวชเมื่อแก่สมบูรณ์ด้วยอากัปกิริยาหาได้ยาก สาม ผู้บวชเมื่อแก่เป็นผู้คงแก่เรียนหาได้ยาก ในที่นี้หมายเหตุไว้ว่าพหุสุตโตสดับตรับฟังมาก สี่ ผู้บวชเมื่อแก่เป็นพระธรรมกถึก คือผู้แสดงธรรมหาได้ยาก ห้า ผู้บวชเมื่อแก่เป็นผู้ทรงพระวินัยหาได้ยาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้บวชเมื่อแก่ที่ประกอบด้วยธรรมห้าอย่างเหล่านี้แลหาได้ยาก ห้าสิบแปด ผู้บวชเมื่อแก่ที่มีคุณธรรมหาได้ยากอีกประเภทหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้บวชเมื่อแก่ที่ประกอบด้วยธรรมห้าอย่างหาได้ยากคือ หนึ่ง ผู้บวชเมื่อแก่ที่ว่าง่ายหาได้ยาก สอง ผู้บวชเมื่อแก่ที่รับโอวาทด้วยดีหาได้ยาก สาม ผู้บวชเมื่อแก่ที่รับโอวาทด้วยความเคารพหาได้ยาก สี่ ผู้บวชเมื่อแก่เป็นพระธรรมกถึกหาได้ยาก ห้า ผู้บวชเมื่อแก่เป็นผู้ทรงพระวินัยหาได้ยาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้บวชเมื่อแก่ที่ประกอบด้วยธรรมห้าอย่างเหล่านี้แลหาได้ยาก ห้าสิบเก้า สัมปทาห้า ความถึงพร้อมหรือความสมบูรณ์ห้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัมปทาห้าเหล่านี้คือ หนึ่ง ศรัทธาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยความเชื่อ หมายเหตุอันประกอบด้วยปัญญา สอง ศีลสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศีล สาม สุตตสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยการสดับตรับฟัง สี่ จาคะสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยการเสียสละ ห้า ปัญญาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยปัญญา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัมปทาห้าเหล่านี้แล หกสิบ คนที่เกิดมาเพื่อประโยชน์ความสุขแก่คนมาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนดีเมื่อเกิดมาในสกุลย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก คือ หนึ่ง แก่มารดาบิดา สอง แก่บุตรภริยา สาม แก่ทาสกรรมกรและชาวเมือง สี่ แก่มิตรและอมาตย์ ห้า แก่สมณะและพราหมณ์ เสมือนหนึ่งเมฆฝนใหญ่ เมื่อทำให้ข้าวกล้าสมบูรณ์ก็ย่อมเป็นไป เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก หกสิบเอ็ด สิ่งที่ขอร้องหรือปรารถนาให้เป็นไปอย่างใจไม่ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฐานะห้าอย่างเหล่านี้ อันสมณะหรือพราหมณ์เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกไม่พึงได้ คือ หนึ่ง ขอสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอย่าได้แก่เลย สอง ขอสิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาอย่าได้เจ็บไข้เลย สาม ขอสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอย่าได้ตายเลย สี่ ขอสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาอย่าได้สิ้นไปเลย ห้า ขอสิ่งที่มีความพินาศไปเป็นธรรมดาอย่าได้พินาศไปเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความสิ้นไป ความพินาศไปเป็นธรรมดา แก่ เจ็บไข้ ตาย สิ้นไป พินาศไปแล้ว ย่อมไม่พิจารณาอย่างนี้ว่า ไม่ใช่เราคนเดียว ที่มีสิ่งซึ่งมีความแก่ ความเจ็บไข้ ความตาย ความสิ้นไป ความพินาศไปเป็นธรรมดา อันแก่เจ็บไข้ ตาย สิ้นไป พินาศไป แท้จริงสัตว์ทั้งหลายที่มีการมา การไป การตาย การเกิดทั้งหมด ก็มีสิ่งซึ่งมีความแก่ ความเจ็บไข้ ความตาย ความสิ้นไป ความพินาศไปเป็นธรรมดา อันแก่เจ็บไข้ ตาย สิ้นไป พินาศไป เช่นเดียวกัน ก็ถ้าเมื่อซึ่งสิ่งมีความแก่เป็นต้น มีความพินาศไปเป็นธรรมดา แก่แล้ว พินาศไปแล้ว เราจะพึงเศร้าโศก ลำบากใจ บ่นเพ้อ ตีอกคร่ำครวญ หลงไหล แม้อาหารของเราก็จะไม่ทำความพอใจให้ คือรับประทานข้าวไม่ลง แม้ความเป็นผู้มีผิวพรรณทราม ก็จะก้าวลงในกาย แม้การงานก็จะไม่ดำเนินไป แม้ศัตรูก็จะดีใจ แม้มิตรก็จะเสียใจ เมื่อสิ่งซึ่งมีความแก่เป็นต้น ความพินาศไปเป็นธรรมดา แก่เป็นต้น พินาศไปแล้ว เขาก็จะเศร้าโศก ลำบากใจ บ่นเพ้อ ตีอกคร่ำครวญหลงไหล ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนี้ เรากล่าวว่า ถูกลูกศร คือความโศก อันมีพิษแทงเอาแล้ว ย่อมทำตัวเองให้เดือดร้อน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว อริยสาวกในที่นี้หมายเพียงผู้เป็นสาวก หรือศิษย์ของพระอริยเจ้า หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผู้นับถือศาสนาของพระอริยะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นต้นความพินาศไปเป็นธรรมดาแก่แล้วเป็นต้นพินาศไปแล้ว ย่อมพิจารณาอย่างนี้ว่า ไม่ใช่เราคนเดียวที่มีสิ่งซึ่งมีความแก่เป็นต้นความพินาศไปเป็นธรรมดา อันความแก่เป็นต้นพินาศไป แท้จริงสัตว์ทั้งหลายที่มีการมาการไปการตายการเกิดทั้งหมด ก็มีสิ่งซึ่งมีความแก่ความพินาศไปเป็นธรรมดา อันแก่เจ็บไข้ตายสิ้นไปพินาศไปเช่นเดียวกัน ก็ถ้าเมื่อสิ่งซึ่งมีความแก่เป็นต้นความพินาศไปเป็นธรรมดาแล้วแก่แล้วพินาศไปแล้ว เราจะพึงเศร้าโศกลำบากใจบ่นเพ้อตีอกคร่ำครวญหลงไหล แม้อาหารของเราก็จะไม่ทำความพอใจให้ แม้ความเป็นผู้มีผิวพรรณทรามก็จะก้าวลงในกาย แม้การงานก็จะไม่ดำเนินไป แม้ศัตรูก็จะดีใจแม้มิตรก็จะเสียใจ เมื่อสิ่งซึ่งมีความแก่เป็นต้นความพินาศไปเป็นธรรมดาแก่แล้วพินาศไปแล้ว เขาก็จะไม่เศร้าโศกไม่ลำบากใจไม่บ่นเพ้อไม่ตีอกไม่คร่ำครวญไม่หลงไหล อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วนี้ เรากล่าวว่าถอนเสียได้ซึ่งลูกศรคือความโศกอันมีพิษที่ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับถูกแทงแล้วทำตนเองให้เดือดร้อน ส่วนอริยสาวกเป็นผู้ไม่เศร้าโศกเป็นผู้ปราศจากลูกศร ย่อมทำตัวเองให้สงบระงับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฐานะห้าอย่างเหล่านี้แล อันสมณะหรือพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกไม่พึงได้ จากข้อ สี่สิบสี่ จนถึงข้อ หกสิบเอ็ด เป็นข้อความจากปัญจกานิบาตอังคุตระนิกาย